กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อในรายการถอดสลักข่าวยังคงอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์กำจร ตติยกวีนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการจัดงานสหกิจศึกษานานาชาติครั้งที่ห้าค่ะซึ่งแน่นอนว่างานนี้เนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับบรรดานิสิตนักศึกษาที่จะเข้าร่วมใช่ไหมคะอยากจะให้ท่านรองได้เล่าถึงรายละเอียดของการจัดงานค่ะ
ครับ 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 ครับในงานเนี่ยนะครับเราก็จะมีนิทรรศการนะครับเอาผลงานของนักศึกษาที่เข้าไปทำงานอยู่ในสหกิจศึกษาต่างๆเนี่ยมาแสดงให้ชมว่าเขาเข้าไปทำอะไรได้บ้างนะครับเพราะแต่ละคนก็จะมีโครงการของตนเองนะครับแล้วก็เข้าไปศึกษาแล้วเนี่ยเขาได้อะไรเขาก็จะมาเสนอให้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พร้อมทั้งมีนิทรรศการของมหาวิทยาลัยต่างๆที่เข้าร่วมนะครับหลายมหาวิทยาลัยจัดจัดการศึกษาแบบสหกิจศึกษาได้ดีเยี่ยมก็จะมีการประกวดประขันกัน
ค่ะ
นะปีที่แล้วก็มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งได้รับเป็นได้ได้เป็นที่หนึ่งนะครับเพราะว่าจัดได้เป็นอย่างดีปีนี้เรายังไม่ทราบว่าจะเป็นใครก็จะมีการประกวดประขันกันตรงนั้นก็จะมีผู้ได้รับรางวัล
โอ้โห ค่ะ ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมโครงการหรือว่ากิจกรรมกับเราเองแล้วก็จะมีการประเมินผลในช่วงท้ายด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะทีนี้ค่ะถามถึงในส่วนของผู้ประกอบการ
ครับ
อย่างแน่นอนอยู่แล้วล่ะนิสิตนักศึกษาได้ประโยชน์จากงานนี้ผู้ประกอบการจะได้รับอะไรคะ
ครับ ครับขณะนี้ในสหกิจศึกษาไทยเนี่ยนะครับมหาลัยทั้งหลาย เก้าสิบเจ็ด แห่งเนี่ยสามารถจะเชิญชวนผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจทั้งหลายเนี่ยให้มาร่วมมือด้วยเนี่ยกว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน แห่งแล้ว
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่ายังมีอีกหลายผู้ประกอบการที่ยังไม่แน่ใจนะฮะไม่แน่ใจว่าจะได้ประโยชน์อย่างไรหรือไม่
ค่ะ
นะครับท่านหลังจากที่รับเด็กไปเนี่ยเด็กจะไปทำงานกับท่านท่านจะต้องจ่ายค่าแรงให้เด็กบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ให้มีพี่เลี้ยงนะส่วนที่จะท่านจะได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องของธุรกิจโดยตรงแต่เมื่อก่อนนี้ท่านรับเด็กมาหนึ่งคนเนี่ยท่านต้องฝึกอบรม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้าท่านนำเอาสหกิจศึกษาเข้าไปเนี่ยท่านเลือกเด็กได้เด็กส่วนหนึ่งเนี่ยไม่ต้องฝึกอบรมเข้าไปถึงทำงานได้เลย
อืม ค่ะ มีประสบการณ์แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือการประหยัดค่าใช้จ่ายในการฝึกอบรม
ค่ะ
นะแล้วเด็กรู้งานท่านเลือกเด็กได้
ค่ะ
เราทำศึกษาวิจัยมาระยะหนึ่งพบว่าเด็กที่เข้าไปอยู่ในสหกิจศึกษาเนี่ยมีโอกาสได้งานทำตั้งแต่ปีแรกมากกว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในสหกิจศึกษา
โอ้โหค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นข้อดีสำหรับนักศึกษา
ค่ะ
ส่วนผู้ประกอบการก็จะได้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญผู้ประกอบการจะรู้เลยว่าเด็กที่มาจากสถาบันแห่งนี้มีความแข็งอย่างไรมีความเข้มแข็งอย่างไร
ค่ะ
รู้อะไรสามารถทำอะไรได้
ค่ะแสดงว่าในงานนี้นิสิตนักศึกษาเข้าร่วมงานได้ผู้ประกอบการแล้วยังมีในส่วนอื่นๆอีกไหมคะที่จะได้รับประโยชน์จากการจัดงาน
นะครับ ครับ ผู้ปกครองนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องส่งเด็กไปต่างจังหวัดทำไมต้องส่งเด็กไปต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลับเข้าไปดูได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นประชุมวิชาการเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการลงทะเบียนนะครับโดยลงทะเบียนไว้ที่
ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท คิว อาร์ ขีด รีจิสเตอร์ ดอท
ค่ะ
เอส ไอ เอ เอ็ม ดอท อี ดี ยู นะครับซึ่งก็คือเว็บไซต์ที่เราสำหรับลงทะเบียนนะครับและการลงทะเบียนคราวนี้ก็จะเป็นลักษณะอิเล็กทรอนิกส์จะมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คิว อาร์ code ใส่ไว้ใน mobile phone ให้นะครับแล้วก็ท่านก็เข้าไปถึงหน้างานก็โชว์
อืม
mobile ของท่านท่านก็สามารถจะเข้างานได้เลย
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่ register ไม่ลงทะเบียนไปได้ไหม
ค่ะ
ไปได้แต่ได้เด็ดดูนิทรรศการที่เราเปิดให้ให้ชมนะครับ
ค่ะ ซึ่งนิทรรศการด้านนอกก็จะมีการนำเสนอเรื่องราวของสหกิจศึกษา
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พัฒนาการของสหกิจศึกษา
ครับ
ผู้ปกครองก็ไปร่วมชมได้
ใช่ครับ ไป ชมได้ครับ
ค่ะนะคะ ทีนี้ค่ะในส่วนของนักศึกษานะคะ บางทีน้องๆหลายคนอาจจะมีข้อสงสัยว่า เอ๊ะ จะต้องเรียนอยู่ในระดับชั้นอะไรนะคะ ถึงจะได้รับประโยชน์จากการไปร่วมงานในครั้งนี้
ที่จริงเนี่ยอยากให้น้องๆเข้าไปชมมากๆนะครับเพราะว่าในการที่เข้าไปดูเนี่ยท่านจะรู้ว่าสหกิจศึกษามีประโยชน์อย่างไรต่อท่าน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มหาลัยไหนบ้างที่มีสหกิจศึกษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักนักศึกษาหรือนักเรียนในระดับมัธยมก็สามารถจะเข้าไปชมได้แวะเวียนเข้าไปชมได้
ค่ะ อ๋อ คือไม่จำเป็นว่าจะต้อง เอ๊ะ ใกล้จะจบละ กำลังหางานอยู่
ครับ
ทำวิทยานิพนธ์ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นคือ
ไม่ไม่จำเป็นครับเพราะว่าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรจะมีการกำหนดไว้อยู่แล้วว่าจะมีสหกิจศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาเลือกให้กับเด็กนะครับว่าในช่วงนั้นช่วงนี้เนี่ยจะมีสหกิจศึกษาอย่างไร
นักเรียน ค่ะ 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 นะคะ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ย้อนกลับมาในส่วนของท่านรองนะคะ ได้ ได้ ได้พูดถึง ในส่วนของการจัดงาน บอกว่า เอ๊ะ เราเน้นคำว่านานาชาตินะคะ
ครับ
แน่นอนว่ารองรับกับการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ครับ
มองว่าจะทันไหมคะ เราเริ่มดำเนินการในตอนนี้
เราเราดำเนินการมานานแล้วนะอาเซียน
ค่ะ
plus นะคราวนี้เราใช้คำว่าอาเซียน plus คือเราไม่ไม่เจาะจงเฉพาะอาเซียนเราออกไปนอกอาเซียนพอสมควรนะไม่ว่าญี่ปุ่นอเมริกาหรือว่าจีนเราก็ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอาเซียน
ค่ะ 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 ค่ะ
plus นะเราจะมีการ ร่วมมือกันในระหว่างนานาชาติครับ
ค่ะ แล้วก็เห็นบอกว่านอกจากว่าจะมีการคัดเลือกในส่วนของสถาบันการศึกษาที่เข้าร่วมโครงการดีเด่นแล้ว ยังมีทางด้านของผู้ประกอบการด้วย
ครับครับก็มีผู้ประกอบการที่ให้ความร่วมมืออย่างดีฝึกนักศึกษาให้เราอย่างดีเราก็จะให้ประกาศให้นะครับแล้วก็จะมีการแข่งขันกันบ้างเล็กน้อยครับ
ค่ะ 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 ทีนี้นะคะ ผู้ที่จะเข้าร่วมชมงาน แน่นอนว่าเรามีการจัดงานอยู่หนึ่งวัน ก็คือวันที่ หก มิถุนายนสถานที่ก็คือที่
ครับ ไบเทคบางนาครับ
ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงตอนเย็นเลยครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าตอนนี้ใครสนใจก็สามารถลงทะเบียน register ได้ถ้าเกิดว่าอยากจะไปรับฟังการสัมมนา
ครับ ครับ ครับต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับเนื่องจากหลายปีที่เราจัดมาเนี่ยมีคนสนใจค่อนข้างมากนะครับครั้งนี้เราต้องขออนุญาตว่าไม่รับลงทะเบียนหน้างาน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถจะจัดสถานที่นั่งหรือแม้แต่เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหลายให้อย่างเพียงพอนะครับเพราะฉะนั้นต้องลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้
ค่ะ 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 นะคะ เรียนถามท่านรองถึงความคาดหวังสำหรับการจัดงานในปีนี้ค่ะ
ครับก็เราเชื่อว่างานสหกิจศึกษาไทยเนี่ยนะครับคืออนาคตของการจัดการศึกษาแบบหนึ่งที่จะทำให้เด็กของเราเนี่ยเข้าถึงอุตสาหกรรมเข้าถึงผู้ประกอบการได้ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เด็กจะมีโอกาสได้รับงานทำได้ดีขึ้นผู้ประกอบการจะได้รับผู้ที่มีความสามารถเพื่อจะเข้าไปในทำงานในธุรกิจของตนเองที่เหมาะสมมากขึ้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากให้กับทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะสถาบันการศึกษาที่ยังไม่เคยจัดสหกิจศึกษา
ค่ะ
หรือว่าทางผู้ประกอบการที่ยังไม่เคยเข้าร่วมนะครับ ลองมาเปิดหูเปิดตานะครับมาลองดูว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านหรือไม่อย่างไร
ค่ะนะคะซึ่งแน่นอนว่างานนี้ถ้าเกิดว่าใครไปนี่ได้รับแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีแต่ประโยชน์
ครับ
นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลานี้เปิดเทอม
ครับ
นะคะท่านรองมีอะไรอยากจะฝากเชิญชวนสำหรับน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือว่าเด็กๆนักเรียนเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อย่างที่เคยนำเสนอทุกครั้งนะครับผมอยากจะให้นักศึกษาไทยเนี่ยนะครับเวลาที่เข้าศึกษาในอุดมศึกษาเนี่ยมุ่งเน้นให้สำนึกอย่างเดียวต้องการมาเรียนเพื่อเอาความรู้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้สหกิจศึกษาเปิดอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
เข้ามาเรียนเอาประสบการณ์ด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นได้ทั้งความรู้ประสบการณ์เนี่ยเหมือนกับเสือติดปีก
ค่ะ
ออกไปเนี่ยทำมาหากินถ้าไม่ทำเองถ้าไม่ไปเป็นลูกจ้างเขาก็ทำเอง
ค่ะแต่ว่าชอบตรงที่ท่านรองได้เกริ่นมาเมื่อสักครู่นี้เหมือนกันว่าสำหรับน้องๆที่มีโอกาสเข้าร่วมในส่วนของสหกิจศึกษาพอไปทำงานในสถานประกอบการก็ได้รับค่าตอบแทนด้วยนะคะได้รับสวัสดิการ
ครับ ได้รับค่าตอบแทนด้วยครับครับ
ตามสถานประกอบการนั้นๆ
ครับ
นะคะโอ้โหนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสดีๆ
ครับ
นะคะพลาดไม่ได้เลยสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะตรงกับวันที่ หก มิถุนายนนี้
ครับ
นะคะที่ไบเทคบางนาตั้งแต่เวลา
ครับ
แปดโมงเช้าเป็นต้นไป
ครับ
นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะที่มาร่วมบอกกล่าวสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์นะคะต่อวงการการศึกษาไทยค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาท่านศาสตราจารย์นะคะนายแพทย์กำจร ตติยกวีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการถอดสลักข่าวแล้วนะคะหวังว่าคุณผู้ชมนั้นจะได้รับประโยชน์จากการติดตามชมรายการในวันนี้อย่างมากทีเดียวค่ะวันนี้นะคะดิฉันพร้อมแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลาประมาณสามทุ่มเป็นต้นไปวันนี้สวัสดีค่ะ